สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก ในวาระวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ดิฉันในนามของคณะรัฐมนตรี ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทย ตราบกาลนาน พี่น้องประชาชนคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราประสบกับปัญหานานับประการ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง รวมถึงภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงที่รัฐบาลได้เริ่มเข้ามาบริหารประเทศ เกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ อันส่งผลกระทบรุนแรงในหลายจังหวัดของประเทศไทย ขอให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย การทำมาหากิน และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว รัฐบาลได้ดำเนินมาตรการในการช่วยเหลือและฟื้นฟูอย่างเร่งด่วน รวมถึงการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อให้ผู้ที่ประสบภัยที่เดือดร้อนนั้น กลับมาใช้ชีวิตปกติดังเดิมให้เร็วที่สุด ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูประเทศ ทั้งในระยะเร่งด่วนและระยะยาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยได้ระดมสภากำลังผู้เชี่ยวชาญทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ และการวางแผนพื้นฐานในการพัฒนาประเทศให้ก้าวย่างไปในอนาคตอย่างมั่นใจสำหรับทุกคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ก็จะเป็นปีที่รัฐบาลจะเร่งรัดดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายให้จงได้ สิ่งที่เป็นมิติที่ดีก็คือ ภายใต้สภาวะวิกฤต ประชาชนชาวไทยทุกคนได้แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง อดทน และความมีน้ำใจ ระดมพลังความรัก ความสามัคคี ในการรวมเป็นหนึ่งเดียว ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตลอดจนการฟื้นฟูชุมชน และชีวิตความเป็นอยู่ ดิฉันรู้สึกชื่นชม และขอขอบคุณทุกแรงกายแรงใจ ดิฉันเชื่อมั่นว่า ด้วยพลังดังกล่าว จะเป็นพลังที่แข็งแกร่ง ที่ทำให้เรานั้นสามารถฟันฝ่ากับวิกฤตต่างๆที่ประสบในปัจจุบัน และที่จะต้องเผชิญในอนาคต พี่น้องประชาชนคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ดิฉันขอให้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ได้เฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่อย่างมีความสุข และเดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย มีสติและไม่ประมาท และในโอกาสนี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวไทยทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากอุบัติเหตุและภัยพิบัติทั้งปวง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เปี่ยมพร้อมด้วยกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในการพัฒนาก้าวหน้าตามความใฝ่ฝันของแต่ละคน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติของพวกเราทุกคนต่อไป สวัสดีค่ะ
พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน เนื่องในสุภาวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในนามของข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน ได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทย พร้อมใจกันถวายพระพรชัยมงคล ด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ได้โปรดบันดาล อภิบาล และประทานพรให้ทุกพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระพลานามัยสมบูรณ์ พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทอง ของปวงพระสกนิกรตลอดกาลนาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ที่กำลังจะผ่านพ้นไป นับเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งอีกวาระหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากเป็นปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังความปีติ และความอิ่มเอิบใจมาสู่พระสกนิกรทั่วหน้า พระราชดำรัสซึ่งได้พระราชทานเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความว่า การใดที่เป็นความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนทุกคนทุกฝ่าย จึงต้องถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องร่วมมือร่วมกันปฏิบัติแก้ไขให้เต็มกำลัง และความว่า ข้อสำคัญจะต้องไม่ขัดแย้งแตกแยกกัน อาจจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อให้งานที่ทำบรรลุผลที่มีประโยชน์ เพื่อความผาสุกของประชาชน และความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติ ได้แสดงถึงความห่วงใยที่ทรงมีต่อพระสกนิกรของพระองค์อย่างลึกซึ้ง ศาลยุติธรรมจึงขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้น้อมนำพระกระแสพระราชดำรัสดังกล่าว ไปยึดถือปฏิบัติ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดี และเป็นแนวทางให้ผ่านพ้น อุปสรรค ปัญหา ตลอดจนวิกฤตต่างๆไปได้ ในส่วนศาลยุติธรรมนั้น มีความมุ่งมั่นที่จะอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน โดยยึดถือความถูกต้อง ชอบธรรม และเป็นกลาง ภายใต้หลักนิติธรรม และขอตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างแท้จริง ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมและข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ขออำนวยพรมายังพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบุญญาบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ โปรดประทานพรให้พี่น้องชาวไทย ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง สามารถฟันฝ่าวิกฤตต่างๆ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง และความก้าวหน้าของประเทศชาติสืบไป สวัสดีครับ
พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทั้งหลาย เนื่องในสุภวาระดิถี ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ในนามของสมาชิกรัฐสภา ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล โปรดดลบันดาล อภิบาลประทานพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทอง ของปวงพระสงฆ์นิกรชาวไทย ไปตราบกาลนาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐสภาจะมีการส่งเสริมด้านการเผยแพร่ประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมทางการเมือง ไปสู่พี่น้องประชาชนมากขึ้น โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงของรัฐสภา จะพัฒนาเครือข่ายสัญญาณ การถ่ายทอดการประชุมสภา ให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ และยังมีแนวคิด ที่จะตัดจัดตั้งรัฐสภาประจำจังหวัดขึ้น เพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างประชาชนในแต่ละจังหวัด กับรัฐสภาด้วย ในฐานะประธานรัฐสภา ผมขอให้ท่านทั้งหลาย มั่นใจว่า สถาบันนิติบัญญัติ จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความสุจริตโปร่งใสและชอบธรรม โดยยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ รวมทั้งจะส่งเสริมและพัฒนาการเมือง การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย ในระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้เจริญก้าวหน้าและมั่นคงสืบไป ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ผมขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน ร่วมกันสนองพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ทรงเน้นย้ำถึงความสามัคคี การไม่ขัดแย้งแตกแยกกัน ทั้งนี้ก็เพื่อความผาสุก และความมั่นคงของประเทศชาติของเรา และผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล อีกทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดอภิบาลรักษาพี่น้องชาวไทยทุกคน ให้ประสบแต่ความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอให้สำเร็จผลสมดังปรารถนาทุกประการเทอญ สวัสดี